นักร้องเสียงคุณภาพปานธนพรขอเมาส์เกี่ยวกับนางเอกดังคนนี้ที่มาเล่น MV ให้กับตัวเอง เจอกันครั้งแรกไม่มีคำพูดมีแต่รอยยิ้มแปลกๆให้กัน เรียกว่าเป็นเจ้าแม่เพลงฮิตที่ใช้แทนใจของผู้หญิงและจิกกัดผู้ชายได้เจ็บแสบ สำหรับนักร้องเสียงทรงพลังปานธนพรที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวเซอร์ไพรส์แฟนเพลง ประกาศขึ้นคอนเสิร์ต RS ในรอบ 13 ปีกับ RS Hit Journey Concert 2023 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมต้นปีถึงทีฮิต เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาสร้างความประทับใจให้กับแฟนๆทั่วหน้า ปานธนพรเมาส์ครั้งแรกที่เจอชมพู่ ล่าสุดปานธนพรได้เป็นหนึ่งในแขกรับเชิญของรายการสามแซ่บเทปวันที่ 11 มิถุนายน 66 ทำให้ได้เจอกับนางเอกคู่บุญชมพู่อารยาที่เคยแสดงเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอให้กับปานธนพร มาแล้วหลายเพลงตั้งแต่หวง เสียงหัวใจวันไร้เธอ เพลงของเธอ เหมือนตาย ทั้งที่ใกล้กันและชีวิตคู่ งานนี้นักร้องดังไม่พลาดขอเมาส์โมเมนต์ที่เจอกับสาวชมพู่ครั้งแรกเมื่อถูกถามว่า ตอนนั้นร่วมงานกันรู้สึกอย่างไร ปานเผยว่า เจอชมพูครั้งแรกต้องเมาส์ อันนี้ไม่เคยเมาที่ไหนเลยนะ ตอนงานพี่นกกรกนกแล้วอีนี่ก็หน้าคว่ำมากถามมันสิ เมื่อก่อนมันหน้าคว่ำคว่ำตลอดเวลาไม่รู้ไปโกรธใครแล้วพี่นกเขาให้เราไปอยู่ในห้องแต่งตัวเล็กๆ นั่งกันอยู่สองคนนั่นก็หน้าคว่ำนี่ก็แก่กว่าไม่รู้จะทำยังไง นั่นก็นางเอกนี่ก็นักร้องต้องพูดอะไรกันวะเราก็ไม่ได้พูดอะไรนั่งมองหน้ากัน เขาก็นั่งยิ้มแบบแสยะยิ้มเราก็คิดว่ายิ้มแบบนี้แปลว่าอะไร ต้องตีความเอ๊ะ มันไม่ชอบอะไรเราหรือเปล่าสรุปก็มองกันไปแล้วแสยะยิ้มให้กันไม่มีคำพูดไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน ไม่เคยดีลนางเอกตอนที่ไปทำบุญที่เชียงใหม่ เลยเริ่มคุยกันและสนิทกัน ซึ่งปานธนพรก็มีโอกาสได้ไปร้องเพลงในงานแต่งงานของชมพู่ด้วยด้านนางเอกคนดังยอมรับว่า ตัวเองเป็นคน introvert และทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่